ULTRAMAN TARO ตอนเสนอตอนเจ้าแม่อุลตร้ามาอีกแล้วณโรงยิมแถวพระรามเก้า มีด้วยนะหน้าหลัง เฮ้ย
ฮะ
ตุ้ยเฮ้ยเจ็บใจมา นี่เนี่ยนี่มวยวัดนะครับมวยวัดฮะเฮ้ย นี่มวยวัดโดนจุกโอ้ยเย้ย เจ็บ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 จุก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 โอ้ยมวยวัดโดนแล้ว
โอ้พี่โคทาโร่ เป็นไงมั่งอะโถชกเป็นหรือเปล่าไป
เฮ้ย
โอ้
สู้กับเขา
ย
เป็นสิ
อะ
มาเลยมาเลย
ไปดีกว่าไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
อ๋อไม่
มาเลย
เลิกตอนนี้
เป็นไรนะ
มาเลยมาเลย
ก็ยังไม่สายนะ
ดีดีดีเดี๋ยวครับ
โอ้ย
กลิ้งเลยพี่ ไม่เป็นไรใช่ไหมะ
เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ
นี่อย่างนานนะเลิกตอนนี้ยังดีกว่านะรู้มา ไม่น่าสนับสนุน นี่เลิกไว้เลย จะต้องการจะส่งไปชิงแชมป์อยู่ด้วยนะแต่โชคอย่างนี้ไม่ได้เรื่องหรอก
บ้าที่สุดเลย
รู้ไหม อ่ะฮะเลิกมาฮะ
ขอบใจพรุ่งนี้มันจะมาชกใหม่
นะ
เฮ้ยเจ็บใจ พรุ่งนี้ผมมาแน่นอนจำไว้นะ คราวหน้าผมจะชนะให้ดู
ได้เลย
พี่เขาวาวแล้วนะพอเหอะ
ไม่สนใจคราวหน้าชนะให้ดู ฉันสัญญาได้เลย เชื่อสิ
ไม่ก็เจ็บอีก
ชกเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย
เป็นจริงสิไม่ต้องห่วงแล้วนะเรื่องนี้คราวหน้าชนะให้ดูสัญญาไหมเอาป่ะ
อืม
แต่แค่หลอกเด็กอะ
อืม นี่
เมียมาคมเมียมาคมเมียมาคม
เมียมาคุมก็ไล่เมียกลับ
เมียมาคมเราจะอัดเมีย
นี่กินน้อยๆหน่อยนะ
ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีเ
เมียมาคมเรา
เดี๋ยวเป็น
ราต้อง
จะอัด
โรคกระเพาะ
ยอมเมียเปรียบเสมือนแม่พระ
เมีย เฮ้ย
จะให้อะไรนะ
อะไรเล่า
ญาติใครอ่ะ
เมียใครมาเหรอเมียมาคุมเหรอ
มีเขาล่ะ ไม่ใช่เมียใครมีเขาบนหัวด้วยเมียใครอ่ะ
มีเขาก็วัว กระบือ
โอ้โห
อ๋อ
พี่เอ็ก
ไม่ใช่อะไรหน้าอย่างนั้นที่บอสละ ย
เอา
ว้ายทำท่าจะเข้ามาเอาแต่ พ่อย่าเพ่ชิวว้าย อ้า
เฮ้ยเอามันไปกินคนเดียวพอแล้ว
โอ้ยแค่นั้นจะไม่อิ่มอีกแล้ว
อะไรอะไร
เออนั่นละ
พอ
อ๋อ
เนื้อฉันไม่อร่อยหรอกปล่อยฉันเถอะเดี๋ยวให้ตังค์ปล่อยเถอะ
คนงานในเหมืองถูกสัตว์ประหลาดไม่ทราบสัญชาติกลืนกิน และเรื่องร้ายแรงนี้ แซดยังไม่รู้ เอาสิต้องสู้ให้ได้ ฮึบจะ
เอาละคราวนี้ฉันจะโยนข้าวโพดคั่วนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่นมากเลยอะเดี๋ยวดูสิ เฮ้ย
ไปดู โยนทั้งถุงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเหลือแต่ถุง
เฮ้ย เฮ้ย
ขนมหายหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยแปลกจังเลยอะ
เจ๊ เป็นไงบ้าง
พี่โคทาโร่ครับ พี่มาดูอะไรนี่เด้ทำหัวเราะได้ด้วยอ่ะ
มาดูนี่ครับ
บ้าน่ามีที่ไหนเล่า ว่าไงครับขอโทษพูดนะ
นี่ก็บัญชาการค่ะขอให้รีบกลับมารายงานตัวที่ฐานด่วนมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นค่ะ
ครับผม พี่ไปไม่ได้แล้วนะตอนนี้ต้องรีบกลับก่อน
โถ่
โอ้ยแย่จังเลย
ไม่ยอมมาช่วยเรา
เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนัก ได้พังโรงอาหารในเหมืองไปซึ่งอยู่ใกล้ๆแม่น้ำทามะนะ เห็นอะไรนะ
อืม
เมื่อคืนเนี่ยใครกินข้าวกับแกงกะหรี่ ช่วยบอกหน่อยสิเธอเหรอ
ผมครับ
เงย
ผมด้วย
ผมด้วยฮะ
เมื่อคืนฉันก็กินแกงกะหรี่ ดีแล้วงั้นเธอไปสืบสวนเรื่องนี้นะนี่เป็นคำสั่ง
เอ้ย ครับผม เหมืองถูกหินถล่มทับไม่มีทางที่จะเข้าไปสำรวจได้แต่โกทาโร่และนัมบาร่าก็พยายามเดินเข้าไปในเขา เพื่อว่าจะพบข้อมูลอะไรบ้าง
เฮ้ย เข้ามาถึงขั้นนี้แล้วยังไม่พบอะไรเลย คงเป็นแค่ปรากฏการณ์เตือนภัยเฉยๆไม่มีอะไรมั้งกลับกันดีกว่านะเฮ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวเหอะ
เฮ้ย คุณบ้า สัตว์ประหลาด
ใครบ้าไหนเฮ้ยอะไรกันล่ะ
นี่ไง
มันอยู่ไหนฮะ อยู่ไหน
ในหมอกไงเล่า
ฮะเฮ้ย บ้าเอ้ยแปลก นี่นายจะบ้าได้ไงเพิ่งมาเริ่มงานวันแรกตื่นเต้นมากเลยคราวหน้าระวังหน่อย ไม่ใช่นะผมเห็นกับตาจริงๆนะ นายเห็นเงาหรือเปล่าเห็นเงาเราในหมอกมั้งอย่าคิดมากนะเมาอีกแล้ว 101,000 102,000 103 104,000โหโดดทน 150,000 160,000
โดนกันเป็นแสนใช่ตายแล้ว
170,000 180,000
จะได้เท่าไหร่เนี่ย
190,000 110,000โอ้โหสวยจังเลยนะครับ
ค่ะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเนี้ยค่ะ
เอาเปล่า ผมหมายถึงคุณนะฮะ
อ๋อแล้วค่ะ
เคเนจิเขาอ่านหนังสืออยู่แล้วครับ ว่าไงฮะ
ไม่ทราบเลยค่ะเห็นขังตัวเองอยู่ในห้องไม่ยอมออกมาเลยวันนี้แปลกๆนะคะพูดอะไรแปลกๆทั้งวัน
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ทราบนะสิคะ ยังสงสัยอยู่เลยล่ะค่ะ
พี่เป็นยังไงบ้างนะ
เคจิเกิดอะไรขึ้น นี่ ลองบอกพี่หน่อยได้ไหมว่าเป็นอะไรไป เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงอะ พวกผู้ใหญ่เชื่อไม่ได้ พอผมพูดเรื่องจริงด้วย ผู้ใหญ่ก็ไม่เชื่อผมเลย
นี่เคจิ ว่าที่พี่พูดอะไรอ่ะเธอเชื่อพี่หรือเปล่าล่ะฮะ
ถ้าผมจะบอกพี่ว่าผมเห็นสัตว์ประหลาดล่ะ
ฮะ
เนี่ยจะเชื่อผมมา
เฮ้ยเคนิจิ นี่เธอเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้ที่ไหน มันเหมือนกับที่พี่เจอมากเลย
ฮะ พี่ก็เจอเหมือนกันเหรอ เฮ้ยจริงเหรอดีสิ ผมจะพูดให้พี่ ซาโอริฟังแต่เขาก็ไม่เชื่อผมเลย คือว่างี้นะ มีอยู่วันหนึ่งอ่ะ ผมไปแถวแถวสะพานอ่ะ
โอ้ ปลาอะไรอ่ะ อุ้ย
ปลาช่อนมั้งน่ะ
ปลาช่อนอย่างนี้เหรอว้ายว้ายตกใจ ว้ายกลัว อ๋อ
อ้า
อย่างนั้นเองเหรอ ถ้างั้นไม่ผิดแน่ กระสุนเนี่ยพี่เป็นคนยิงมันเองตอนที่เจอมันในหมอก เกจิพี่ต้องรีบกลับหน่วยของพี่แล้วนะขอบใจมาก น้องคุณเก่งมากเลยนะ พี่ไปก่อนนะ
เอ้ย
อย่านะ
อืม ไม่อยากเชื่อเลยว่าเด็กจะพบมาที่ต้นน้ำนะแสดงว่าสัตว์ประหลาดมันนำมาทิ้งเอาไว้แล้วคุณแน่จะเห็นสัตว์ประหลาดตัวเดียวกันอย่างนั้นใช่ไหมหืมตัวเดียวกันแน่อย่างนั้นเหรอคุณทาโร่
ไม่ผิดแน่ครับ ผมเห็นมันจริงๆนะครับเฮ้ยมันเรื่องใหญ่นะโคทาโร่ขอโทษที่สบประมาทนายในตอนนั้นขออภัยที่ไม่เชื่อนายนะครับหัวหน้า
อืม นี่ก็หมายความว่า มัน
มันอะไรมันละลายมาตามน้ำงั้นเหรอสัตว์ประหลาดเนี่ยนะ
ไม่รู้เอาแผนที่แม่น้ำมาดูเลย
ได้ค่ะ
นี่ผู้การครับ
เอาแล้วเราต้องวางแผนกันก่อนนะตอนนี้นะ
อืม
ก่อนอื่นเราต้องไล่มันขึ้นจากน้ำก่อนนะครับ
เราปล่อยกระแสไฟฟ้าลงน้ำดีกว่านะ
เฮ้ยจริงด้วยนะเอาวิธีนี้ดีนะแผนปล่อยกระแสไฟฟ้า
ผมเห็นด้วยกับความคิดพวกคุณนะ สัตว์ประหลาดนำมาต่อต้านกระแสไฟฟ้าเราจะต้องเตรียมปฏิบัติการ ก่อนอื่น จะต้องให้ผู้คนแถวนั้นอพยพซะก่อนเพื่อป้องกันอันตราย
ครับผม
ค่ะ
เร็วหน่อยเร็วเร็ว
แล้ว อ่ะ เอามาทุกคนพร้อมใช่ไหม
ครับครับ
พร้อม
เอาละงั้นเริ่มงานได้
โอเคครับโอเคครับ
เอาละพร้อมนะ เอาละเดี๋ยวเปิดสวิตช์ละ
ให้ลงมาลงมาเดี๋ยวไฟดูด
ทุกคนพร้อมนะใช่ไหม
ครับ
ครับ
ฉันเตรียมนะ
ครับผม สับสวิตช์ได้
จึก เฮ้ย เฮ้ย
นั่นไง ช็อตแบบช็อตปลา
หืม นั่นไงมันโผล่มาแล้ว
เอา ใช่
อะจึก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 
เตรียมจู่โจม
นี่เลย ฮะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
สายไฟเลย
โอ้ยโอ้ย
ไง
แย่แล้วช่วยยิงหน่อย
สายไฟขาดนะรีบยิงแล้ว
มัน
ฮะ เอา ตอนมันขึ้นบกแล้วเหรอ มาแล้ว
เห็นเนอะ
ทางนี้หลบหลบ
ระวังระวังหลบหลบโอ้ย
ทำไมมันตามมาจากทางนี้อ่ะฮะ
เฮ้ย ไงฉันล้มอีกแล้ว เฮ้ยช่วยด้วยมันจะเหยียบฉันคนเดียวหรือไงเนี่ย
โอ้
เฮ้ยช่วยด้วยมันเล่นฉันคนเดียวเลย เฮ้ยนี่นะเพี้ยงเฮ้ย
โอ้ย ไอ้สัตว์ประหลาดบ้าอย่านะโอ้โอ้ไอ้ ไอ้
โอ้
ไอ้
ไงช่วยฉันด้วยเด้เฮ้ย
เออเอา
ยิงแล้ว เฮ้ย
ก่อน
อย่าเข้าไปออกมา นิชิดะ เฮ้ยกลับมา
เอ้ย
อีสวยแบบนี้ได้เสียแน่นอนได้รับแปลงร่างแล้วเฮ้ย เมื่อติดเหรียญอุลตร้าแล้วแปลงร่างได้อย่างสบายอุลตร้าแมนแบชขอเปลี่ยนร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมน number 6 ULTRAMAN TARO เฮ้ยมาถึงก็ซอยเลย
รับด้วยโอ้ขอบคุณเอ้ยอย่าบีบแรงนะฮะเดี๋ยวเล็บ
เฮ้ย นี่นะเสยเสยตะลุมทุก
ULTRAMAN TARO
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้วอุลตร้าแมนช่วยหน่อย
เฮ้ย ไปไหน ฮะ จัดการหน่อย
ยิงมัน
เฮ้ย เอาละเจอนี่หน่อยเฮ้ยกริดสังหาร นี่นะ
ง่ายสำเร็จเลย
เอ้ยยอดไปเลย
ยอดเลยโอ้แจ๋วจริงๆ
เฮ้ย เอาไปกันบ้าง
อ่ะ
สำเร็จเรียบร้อย
เฮ้ยสำเร็จ
ยอดไป
ยอดจริงๆ
ยอด
เลยนะ
เลย
จริงๆ
ดูนั่นสิฮะ
ฝีมือ
ไอ้หลุมเนี่ยเป็นถ้ำที่มันจะดื่มกินทุกอย่างจนขึ้นชื่อในหมู่เด็กๆเด็กก็รู้จัก
ดี
อ๋อเหมือนกับพ่อคุณอาราคาคิเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ว่านี่หาว่าฉันกินเก่งใช่ไหมถึงแม้ว่าฉันจะกินเก่งแต่ฉันก็เลือกเรื่องรสชาตินะจะบอกให้
เอ้ย
อืม
บ้า
จะว่านายเนี่ยกินทุกอย่างที่ขวางหน้ามากกว่า
ใช่
เอ้ยเฮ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 ้ย
บ้า อ๋อ เฮ้ยไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก็หล่นไปหรอกปะถอย
อืม
ไปกลับดีกว่า
ไป
ไป
ไปดิ
ครับ และคืนนั้นเอง สัตว์ประหลาดตัวนั้น ก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า มันยังไม่ตาย อันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่
ได้เลย
เฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บ
พี่โคทาโร่ฮะฝึกหัดขนาดนี้ครั้งต่อไปต้องชนะแน่ๆเลยนะพี่นะว่ามา
ใช่แล้วพี่สัญญาไว้ด้วยจำได้ไหมพี่ต้องรักษาสัญญาอยู่แล้วพี่จะต้องชนะให้ดู
ครับ
อาจจะ จะ
อ้าวเจ้าทาโร่หายไปไหนแล้วอะทาโร่ ตกลงไปในหลุมนี้แล้วพี่ทำไงอะแย่แล้วอันตรายน่ะ
ระวังนะไม่เป็นไรแปลกๆอย่าเข้าใกล้นะพี่จะดูเอง เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้ย
พี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยแย่ละไอ้บ้าที่ไหนเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมเป็นแบบเนี้ย
พี่โคทาโร่ครับ
เฮ้ยนี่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 เย้ย
พี่
เฮ้ย น้อยอะไรเนี่ย
โอ้พี่
เฮ้ยปล่อย
อ๋ออุ๊ยอะไรอ่ะ แย่แล้ว เฮ้ยสัตว์ประหลาดแย่แล้วต้องแจ้งหน่วยแซ่ อยู่ไม่ได้แล้ว
อะไรเนี่ยนี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยเราอยู่ในกระเพาะมันเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เปิดสวิตช์เรดาร์เอ็กซเรย์ครับ
เฮ้ย
ไอ้นั่นมันโคทาโร่นี่นะ ใช่ไหม
อ๋อใช่จริงๆด้วย ใช่ใช่เขาจริงๆด้วย
โอ้ยเจอปัญหาใหญ่แล้วแบบเนี้ย
เงยไอ้สัตว์ประหลาดกินแล้วไม่เลือกเลยนะแก
เราไม่มีทางติดต่อเขาได้เลยหรือไงเนี่ย ใช่เลยทีเดียว เดี๋ยวจะลองติดต่อดูนะโคทาโร่ได้ยินไหมโคทาโร่ โคทาโร่ได้ยินไหม
ท่านลองเลยฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย
ตอนนี้นายอยู่ในท้องสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดในท้องมันเหรอไอ้บ้าเอ้ยชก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 
จักจี้
นายไปทำอะไรมันน่ะ
ไง
เอาละใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครก็ได้ช่วยผมที
เรากำลังคิดแผนอยู่นะ แต่ยังไงนายก็ได้เข้าไปอยู่ในท้องสัตว์ประหลาดเป็นคนแรกนะ
จะบ้าเลยไง พูดเล่นอยู่ได้คนที่ถูกกินน่ะ ถูกย่อยไปแล้วหลายคนนะ
นี่ท่านครับไอ้สัตว์ประหลาดนี่นะเมื่อวานมันกินสัตว์ประหลาดเข้าไปทั้งตัวฉะนั้นระบบย่อยอาหารมันคงจะไม่ค่อยดีนะการเคลื่อนไหวคงจะไม่ค่อยดีแน่นอนนะครับ
งั้นเหรอ
มันก็อาจจะใช่นะระบบย่อยอาหารไม่ดี มันถ้าท้องผูกได้นะฮะ
เอางั้นเอาไงดีอะ
นึกออกแล้ว เราต้องเอายาถ่ายให้มันกินนะมันจะได้ถ่ายทาโร่ออกมาจะต้องให้มันกินมากกว่ามนุษย์ทีงั้นแล้วก็เราให้มันกินเลยดีไหมครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็น
แต่ว่า ผมว่าเราใช้วิธี
เอาไง
เปิดหลุมตรงกลางหน้าท้องมันจะดีไหมครับดีไหมครับ ฮะ
เอางั้นนะ
ครับ
เข้าท่า
โอ้เยี่ยมเลยใช่
วิธีของนายเข้าท่าดีเริ่มเลย
คิดนายยอดมากเลยนะ
อ่า
นี่โคทาโร่อยู่แถวนี้นะแล้วก็ใส่ท่อลงไปทางนี้ตกลงงั้นเราก็เอาท่อแรงดันสูงที่ละใช้คอนดอนครับ เอาละ ตั้งใจดีๆให้หนู
ครับ
เอาละนั่งตัวนี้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 ถอยไปก่อน เตรียมตัวนะ
พี่โคทาโร่ครับอดทนหน่อยนะ อดทนหน่อยนะพี่นะ
ดีมากดีมาก
อืม
ดี
อืม
ยอดเลย
เยี่ยมเลย
โอ้โหเป๊ะเลยครับตอนนี้มันย่อยแล้วเอาน้ำย่อยออกมาหน่อย <laughs> อ๋อท้องมันอืดน่ะหาอีน้อยกินก็ไม่ได้เราต้องเอาแบบนี้เอาน้ำย่อยมันออกมาซะ
ฮะ
ช้าอ้าวว่า
แย่แล้วอ่ะ มาเอาท่อออกไปแล้วอ่ะ
มันฉลาด
ฮะพี่โคทาโร่แย่แล้ว
จะบ้าเดินตีท้องตัวเองอีก เฮ้ยมานี่เจ้าหมาน้อยโมจิมานี่มานี่ ระวังนะระวัง ระวังนะ ดีมากเธอจะยอมตายตรงนี้ฉันไม่มีทาง
บ้าจริงๆท่อแรงดันสูงไม่ได้ผล
อ่ะเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ
เย็นๆดูนั่น
เฮ้ย ว้ายสัตว์ประหลาดที่มันกินมันก่อนไม่ย่อยด้วยมันโผล่อีกแล้ว
โอ้ยเจ้าสัตว์ประหลาด เฮ้ยมีอะไรดีๆบ้างไหมฮะ นี่ มริจามะขอน้ำชา
ก็ค่ะ
ไม่ใช่น้ำเปล่าน้ำเปล่า
อ๋อได้ค่ะอยู่ตรงนั้นไงคะน้ำเปล่าอ่ะ
น้ำเปล่านะ ดี อ่ะ
เฮ้ย
โอ้นี่เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เฮ้ย จะทำอะไรทั้งนั้นอ่ะอันตราย
อย่าผมจะไปช่วยพี่โคทาโร่ปล่อยผม
เฮ้ยไม่ได้นะมาโถเอ้ย
ผมจะไปช่วยพี่โคทาโร่ปล่อย
ว้า ว้า นี่
พี่โคทาโร่ เฮ้ยดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะโจ้อ่ะช่วย
โอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยดีอะดี
เป็นไงบ้าง
พี่โคทาโร่
นั่งลง
พี่โคทาโร่
พระเอกของเรากำลังแย่แล้วตอนนี้ จะโดนย่อยสลายหรือเปล่าแม่ มันช่างน่าเสียวไส้จริงๆแต่ในขณะนั้นขณะที่พระเอกของเรากำลังจะเสียทีจะสัตว์ประหลาด เออ นั่นใครเนี่ยที่กำลังบินมาจากต่างดาว เขาเป็นใครกันแน่ เหตุการณ์แบบนี้ คุณหนูไม่เคยพบใช่ไหมครับแน่นอนต้องมีแต่ในยอดมนุษย์ ULTRAMAN TARO เท่านั้นโปรดติดตามตอนหน้านะครับ ว่าพระเอกเราจะรอดหรือไม่ แล้วคนที่มานี่คือใคร